ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้บอย ชาแนล สิพามาเฮ็ดหยังครับ ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเลิกงานครับผม นี่ มาจุ่มมาเต็มเดียวอยู่นี่แหละครับผม มื้อนี้ไปตลาดครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งครับ ว่าสิได้หยังกินครับมื้อนี้ ได้หลายแนวอยู่ครับผม รอลุ้นครับผม เด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ เฮาไปย่างตลาดมามื้อนี้ครับ ได้ไส้อ่อนครับผม นี่โลละ 120 นะครับ ไส้อ่อน อันนี้หมากไหหลังครับผม ครับ หมากไหหลังครับ อันนี้ก็ปากหนามงัวครับผม ปากหนามครับ มื้อนี้เฮาสิย่างแซ่บๆ ครับพี่น้อง ถ้ากินนำกันนะครับเด้อ มานำแก๊งคือเก่าครับ เสี่ยต่อครับผม ต่อปาดตาลครับ
มากับหัวหน้า หัวหน้าเปิดตา
นี่บ่าวเจมส์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่าวเจมส์สกลคนไทยญ้อ หรือฉายาเพิ่นเจมส์ปาดตาลนะครับผม
ฉายาเต็มว่าจั่งใดหัวหน้า ฉายาเต็มฮะ
ฉายาเต็มเพิ่นบ่ นักร้องหนุ่มอาภัพรัก เอกลักษณ์ปาดตาลนะครับ <laughs> ฉายาเพิ่นครับพี่น้อง ครับ รอเบิ่งครับผม มาเบิ่งครับพี่น้อง
นะครับ มา
บ่าวเจมส์สกลคนไทยญ้อกำลัง
เอาสิผ่าก่อนเด้อครับเด้อ ผ่าล้างเกลือครับ
เพิ่นผ่าล้างก่อนนะครับ แก๊งปาดตาลมาตรฐานตลอดครับผม
นี่ครับ เอามาเทื่อแรกที่เป็นมื้อนี้ ปาดเลยครับ
อ๋อ นี่
ปาดครึ่งครับ
นี่บ่ครับ ฉายาว่าปาดตาล
ปาดตาลมานี่นะครับ นี่ครับ นี่ เบิ่งเอาเลยครับเด้อ ปาดตาลครับ
โอ้
คิดเอาละครับ ปาดตาล
เดี๋ยวเพิ่นสิผ่าแล้วก็เพิ่นสิล้างนะครับ
ล้างเกียร์นะครับ ล้างเกียร์
เด้อครับพี่น้อง นี่ปากหนามเด้อครับ ต้องล้างซะก่อนนะครับผม นี่ครับ ปากหนาม เอ๊ะ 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 ปากหนามครับพี่น้อง ปักมือ ล้อเล่นครับ ตลกแล้ว นี่แหละครับผม หลังเลิกงานครับ มื้อนี้ก็ไปขุดหลุมครับ ตีผังขุดหลุม ตั้งเสาไว้นะครับผม ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานครับ หลังจากแล้วแล้ว แล้วก็เฮาก็หาซื้อแนวอยู่แนวกินมาปันเดียวกินครับพี่น้อง
ของแซ่บเลยครับ
ของแซ่บครับผม
เป็นโลผม
เออ โลนึง นี่โลละ 140 ครับผม ปากน้ำ
เลือกเอาตัวอ่อนเด้อครับเด้อ
นี่เขาเจ้าว่าเลือกให้แล้วครับ เอาตัวอ่อนที่สุดนะครับ ถ้าตัวใหญ่ๆ เพิ่นย้านย่ำบ่ได้เพิ่นว่า อันนี้ก็ถ้าเบิ่งครับ ว่าสิย่ำได้ย่ำบ่ได้ครับ
ปานย่ำคันนา
เดี๋ยวเฮาล้างแล้วเฮาก็สิหมักครับผม นี่ไส้อ่อนครับผม อย่าลืมล้างนะครับเด้อ
ไส้อ่อนหมู
ไส้อ่อนหมูครับ
มีงัวแต่ปากน้ำนี่แหละครับ หอมๆ ต้องพิสูจน์ด้วย
บ่าวเจมส์ป่าตาลเพิ่นกำลังล้างนะครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนการหมักครับผม เดี๋ยวครับพี่น้อง เริ่มปรุงแล้วครับผม
สิหมักเครื่องครับ
หมักเครื่องครับผม
ซอสหอยครับ ใส่ซอสหอยครับ
ใส่ซอสหอยครับพี่น้อง ใส่ซอสหอยลงไป มาแล้วครับพี่น้อง แก๊งมาตรฐานป่าตาลตลอดครับผม คมป่าตาล เปียกป่าตาลครับผม นั่น
ครับเด้อ ซอสปรุงรส
มาครับ มาเบิ่งการปรุงต่อครับ
ซอส ฝาเขียว ฝาเขียวครับ
ซอสฝาเขียวครับผม ครับ ใส่ซอสลงไปครับผม
นอน มานอน นอน
ยี่ห้อหยังก็ได้นะครับ ซอส ใส่ไปเลยครับ อายิโนะโมโตะนะครับผม ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับผม หุงข้าวก็ยังใส่ครับ สีสันเป็นตากินครับพี่น้อง
ไม่เอา โอ้ย มาประเทศเราอยู่เดียวแล้วว่ะ
นี่รถบ่เสียครับพี่น้อง รถไม่เสียครับ เพราะว่ารถดี รถดีครับพี่น้อง รถดี มุกไม่ฮาพาให้เครียดครับผม เบิ่งต่อไปครับ ใส่หยังอีกครับ
หาถุง หาถุง
ถุงยางครับ อย่าลืมใส่ถุงยางด้วยครับเด้อ ตลกแล้ว ถุงยางใส่คั้นครับ เอามือครับ ใส่มือ ชุบใส่มือก็คั้นนะครับ ถุงพลาสติกนั่นแหละครับ โอ้ย เหลืองอุ้ยหุ้ยครับผม โอ้ กลิ่นหอมแฮงครับพี่น้อง ขนาดหมักแล้วครับ ยังบ่ได้ย่างครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งตอนย่างครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับผม หลังจากที่เราหมักแล้วนะครับผม เริ่มย่างแล้วครับผม กำลังเริ่มย่างครับ นี่ครับ จัดย่างโดย
เปียกปาดตาล
เปียกปาดตาลผู้เก่าครับผม นะครับ อาชีพถนัดเพิ่นเลยครับ ปาดตาล โอ้ ย่าง ย่างนะครับ ครับพี่น้อง ย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ เริ่มเหลืองแล้วครับผม กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ โอ้ย ยั่วๆ น้ำลายครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างสองเตาเลยครับ ย่างบ่ทันการครับ นี่ครับ อีกเตาหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย สีกำลังออกครับพี่น้อง กลิ่นกำลังหอมครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ครับ บ่าวเจมส์สกลคนไทยญ้อกำลังตำแจ่วครับผม แจ่วสูตรเด็ดครับผม
พริกซุปเปอร์ฮอตเลยนี่ แดงๆ เลย
แจ่วสูตรใดครับมื้อนี้
สูตรธรรมดาครับ
ธรรมดาเนาะครับ แจ่วธรรมดาครับพี่น้อง
แจ่วแบบเปรี้ยวนะครับ
เปรี้ยวหวานบ่
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง พี่น้อง เริ่มสุกแล้วครับผม นี่ครับ เหลียงๆ ครับผม
ชิม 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 ชิมก่อน ชิมนะ คาครกเลยเนี่ย
โบกตาสวด
เอาคำตาสวดครับผม
คาครกนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง
น่าคือฟินครับ
สุดยอดครับผม แซ่บๆ ครับพี่น้อง เราต้องรอกินก่อนครับ
ให้มือกล้องชิมก่อนเลยครับเด้อ เบิ่งเอาจักคำก่อน
ปากหนามครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับผม ถ้าเบิ่งยามกินพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง บ่าวเจมส์สิจัดครับ บ่าวเจมส์ปาดตาลสิจัดครับผม แซ่บบ่ครับ
บ่หยาบครับ
บ่หยาบ คาเขียงเลยครับพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ฮ้อนๆ เลยครับผม แซ่บๆ ครับ มาครับพี่น้อง มากินนำกันครับผม
ต้องห่อผักเลย
เอาเนาะ เสียต่อเอาเนาะครับ โอ้ ไฟก็ได้การครับพี่น้อง
เปียกข้าวเจ้าชอบก็อุ่นใส่นี่ได้นี่
โอ้ย
น้องติ๊บได้นี่
ห่อผักนางเลิศครับผม โอ้ย
ตำปากนะ
อันนี้มาเอานี่ สิเอาอยู่บ่
ปากน้ำครับผม มา มาครับพี่น้อง มากินนำกันครับผม
เอานี่ ตอนนี้บ่เอามา ซื้อมาให้ละแม่ มึงคือว่าสั่งค่ะ
ตอนนี้ปากน้ำสุกแล้วครับ ติ๊บข้าว ติ๊บข้าว พวกไส้พวกหยังยังบ่สุกนะครับ
บ่เอาเลยค่ะตอนนี้ สั่งกูซื้อให้หยัง
เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง
ดังดีแล้วว่าบางนี้
สั่งกูซื้อแล้วก็
ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลยนะ ขึ้นเลยนะ
มาเลยครับพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ ครับผม กินไปเรื่อยๆ ครับ
โอ้ นะโมพุทธายะ
บัก
เขือ
ต่อ เก็บกินนะครับ ยัง อันนี้
แซ่บๆ ครับพี่น้อง
เงินงานรับจ็อบพิเศษดอกอันนี้
มาเด้อครับพี่น้อง อยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนาก็ได้มาได้ ย่างปากน้ำครับผม แซ่บๆ ครับ ปากน้ำเลยวะ
กินบ่ไปซื้อขวดละ 50 บ่สุกี้กับเนื้อย่างล่ะไป กันได้เงินไปแล้วนี่ แนวใดก็บ่พ้นสุกี้แท้ๆ มื้อนี้ เบิ่งแล้ว ปาดมีดเลย
แซ่บๆ ครับผม
ก็นำหมอจักรยานนะฮะ
ห่อกับผักอีเลิศครับผม
ล็อกอินให้ไหม
เอาไหม
มีตัวไหนที่เล็กนะ
ไม่เอา
แบทแมน
แมน โอ้ย มีหลายแมนโจ๊กเกอร์
เมื่อวาน
เมื่อวานบ่มี
โจ๊กเกอร์นะ
แซ่บๆ ครับพี่น้อง
มันมักเล่นแต่ก่อนจะได้
แซ่บเด้อครับพี่น้อง มากินกันนะครับ รอบสองครับผม ปิ้งที่สองสุกแล้วนะครับ ไส้ยังบ่สุกครับพี่น้อง กับหมากไหหลำครับ ในปากน้ำครับพี่น้อง แซ่บเลยครับ
บ่เห็นเลยนะ
ถ้ากินหัวใจมันจะหมด
แซ่บๆ ครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ อย่ากดยกเลิกติดตามเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เดียวเฮิงๆ ครับผม ผมก็จะไปเยี่ยมทุกๆ บ้านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ครับผม
แต่ต้องใช้เวลา
มาเด้อครับพี่น้อง หมากไหหลำสุกแล้วครับผม สุกแล้วครับ ตัวนี้อ่อนแข้วขนาดพี่น้อง แซ่บๆ ครับผมตัวนี้ ส่วนไส้เฮาก็ยังบ่สุกครับผม เพิ่นกำลังย่างอยู่นะครับ ไส้อ่อนครับผม ย่างสองเตาครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้อง มากินนำกันนะครับ ซอยแล้วครับผม เดี๋ยวซิมไปด้วยกันก่อน
เตรียมซอยอ่อนๆ
ซิมด้วยกันก่อน
มาเด้อครับเด้อ
แซ่บครับพี่น้อง ยำกรุบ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 ครับนะ จานมาแม่ เท เท ถ้าใส่จานครับ ใส่จานไปจ้ำแจ่วครับผม ได้ที่แล้วครับ มาไขหลังครับพี่น้อง มาแล้วครับเด้อ มาอยู่มากินนำกันครับผม โจมาแล้วแม่ เสี่ยโจครับผม เสี่ยโจครับ เจ้าของอึ่งครับผม มาครับ กินข้าวนำกันครับผม จ้ำแจ่วครับ ครับ
เจ้าของอึ่ง มันก็จะอึ่งคือแห้ง
จ้ำคำใหญ่ๆ นะบิ๊ก บิ๊ก จ้ำคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เอามาจ้ำให้พ่อเบิ่งด้วยนะ
บิ๊กกินมันเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่ครับ
คำใหญ่ๆ ดู หันมา ยิ้มพร้อม
โอ้ย เอ้ย
ยกเข้าใส่ แซ่บอยู่บ่ หึ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่ เฮ็ดแบบใด แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่ แซ่บ
ยิ้มเยี่ยม
แซ่บ แซ่บๆ ครับผม เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม เป็นจังใดก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวบอย ชาแนลในคลิปต่อไปนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม